เดือนนี้ป่ะ
อะไรนะ
คอนเสิร์ตเจฟอะ
20 21 เมษาโซเอาแล้ว
อ่ะ อ่ะโอ้ยมันโซเอาตั้งแต่วันที่เปิดแล้วค่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
เฮ้ย ครับผม ก็จริง ๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าจริงๆเป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้ว 2 วันที่เป็นแบบว่า มีหลาย ๆ อย่างมากที่มันใหม่ขึ้น แล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัว เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุก ๆ อย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
จริงๆเจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากคนก็ต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริงๆจริงๆผมไม่กดดันขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเราชอบมัน เราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ กดดันก็คือน่าจะเป็นฝั่งทีมมากกว่า
อ่ะ
จะมี การทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดนึงอะไรในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันอะไร
ณวันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ 70% 70%ใช่
อีก30คือ
อีก 30 คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา
เออ
จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ไหมเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
เออ
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำ
เออ
ดีไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เออจริงๆมันจะมี part ที่เซอร์ไพรส์แน่นอน คือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็ guest 2วันไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่นอนใน 2 วัน
เออเจฟคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึงวันที่มันประสบความสำเร็จ พีค
ไม่คิดเหมือนกัน แล้วก็ ไม่รู้คือจริงๆ การที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ ไม่รู้ทำไงแค่อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ตครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่กว่านี้บัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ <laughs> ถ้าขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับ
เอ้า
ครับผมสักวันหนึ่งสักวันเจอกัน
อ๋อ
เจอกันที่
ไอ้หลงเอ้า
สตูผมนั่นแหละ
แป๊บนึง ศัตรูเราแค่ มันมีความเป็นไปได้มั้ยเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความฝันของ
โอ้โหมันก็ยิ่งใหญ่มากถ้ามีโอกาสในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละมันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อนเพราะว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นถ้าพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตนี้ไปดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆ
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
อ้าว
แต่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ต้องห่วง แต่ว่า จริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
เออบัตรผีบัตรเถื่อนอะไรอย่างงี้บ้าง
ใครหลอกขายบัตรนะ ขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตนะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใคร
เออ
แล้วก็อลังการแค่ไหนในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest 2 วันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วย แล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นในตอนนี้นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
เออ มันไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากเล่นกับเราแล้วเรามีวิธีเลือก guest ยังไง
จริงๆเป็น อย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละ แล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่า แน่นอนว่า คน2 วันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
ก็คือกำบัตรไว้แน่นๆ
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมอย่าเอาไปทิ้งถังขยะล่ะ
ใครจะไปทิ้งก่อนได้ปะ
กำไว้แน่นๆนะ กำว่าเอออะไรอย่างงี้
เออ
ครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
<laughs> โอ้ยตายแล้วก็คือ
เห็นได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เขาพูดกันว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้องทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
เออมันแบบ คือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า capable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันช่าง
อ่า
cute ซะเหลือเกินครับผม
มันเป็นไงกับปากเพราะว่าปากน้องเริ่มแบบว่าเริ่มก็แบบพี่เจฟไม่มาอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> คือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของ ที่เป็น
เพื่อนถือเค้กไปให้
ที่มาใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
อีกคลิปหนึ่ง เออเออ
เออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออ
<laughs> ครับผม
เพราะอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู MV เราเขา
เฮ้ยพี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังต่อ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอ่ะเขาเปิด MV ให้ดูนะแต่แค่น้องง่วงแล้วหิวนม
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
อุ้ย ทำไมอ่ะเขาเปิด MV นะแม่ชมเดี๋ยวนี้เลย
เอาอย่างนี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
พีพีจบแค่นี้นะพีพีไม่มีการแบบไปสับต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่มีแล้วนะ
อ่า อ๋อ หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีแค่ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
อ๋อแล้วพักผ่อนเพียงพอเหรอ อย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับผม
แต่ไม่ชงให้พีพีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออ เออพอเข้าไปเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องน้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็
โอ้โห
อาจจะ โทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ
ก็คือยอมแพ้ไปเนาะ
เออ
ครับผม
เออ มีอะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่เจมส์มีได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหมหรือว่า
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยน้องเกลยังเล่น IG ไม่เป็นอะเนาะ
อ่า
ครับผมก็จริงๆจริงๆอยากให้น้องเติบโตมาเป็น แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น คนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็คุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่มันมีอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาดีมาก
จริงๆอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของขวัญให้น้องไหม
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะจะกลัวจะเสี่ยงอาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่าน
เอาเสียงอ่ะ
ไลฟ์แล้วกันอะไรเงี้ย
มีซื้อบ้างมีซื้อของขวัญให้ไหมเคย
จริงไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆน้องน่าจะ มีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆเพราะว่า ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
กินตับตุ๊กแก
เออหนูจะร้องให้พี่ฟังไหม
ผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อนตอนนี้ให้พีพีฝึกไปก่อน
เออ เออฝึกไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
ลองไปก็เท่านั้น
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณ
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ย
เออ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเคครับ
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิม
เออ
ครับผม
สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพี่พีไหมสนามนี้พี่พีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม อ๋อไม่ได้ขิงเลยนะครับก็ปกตินะฮะ
คือพูดเรียบ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆอะไรเงี้ยพูดแค่พูดความจริงอะพี่มันไม่เรียกขิงอะไรหรอก
ๆโอ้โห โอเคขอบคุณครับพี่
สงสารพีพีละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.